พิเศษนะวันนี้ เออ ได้ยินว่า ตุ๊ ใหม่ จะลาสิกขาแล้ว ตุ๊ใหม่ลาสิกขาเนี่ยอาตมาไม่แปลกใจหรอก แต่ได้ข่าวเมื่อเช้านี่ว่าที่แปลกใจก็ ขนาดตุ๊เก่าบวชมาตั้งเกือบสี่สิบพรรษาแล้ว เจ้าคณะอำเภอก็ได้เป็นแล้ว พระครูก็ได้เป็นแล้ว เห็นว่าเมื่อวานนี่ลาสิกขาไปแล้ว
หลายวันแล้วครับหลวงพ่อ
หลายวันเลย เออ เจ้าอาวาสวัดบ้านใหม่ลาสิกขาแล้ว อายุก็คงจะ หกสิบหรือเกือบหกสิบไปแล้วมั้ง หกสิบกว่าแล้ว เออ เออ หกสิบสองแล้ว ลาสิกขาแล้ว อาตมาก็เลย เอ้ย อาตมาเจ็ดสิบหกมันก็น่าจะสึกได้แล้วเหมือนกันนะ แต่ว่า ได้ ได้กำหนดสึกแล้วนะ อาตมาก็พรุ่งนี้อาจจะสึก
แต่ไม่ถึงสักที
เออ แต่รอที่ไหนมันก็ ถามใครก็บอกว่าพรุ่งนี้ยังไม่ถึง มีแต่วันนี้ วันนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังไม่ ถามที่ไรก็บอกว่ามีแต่วันนี้ไม่เห็นวันพรุ่งนี้สักที ก็เลยไม่ได้สึกสักที แล้วก็ขอบอกทุกคนว่าถ้าถึงวันพรุ่งนี้เมื่อไหร่มาบอกด้วย จะได้สึกสักที เบื่อแล้วเหมือนกัน ถามใครก็ไม่เห็น ไม่เห็นมีวันพรุ่งนี้สักที มีแต่วันนี้ ก็เลยต้องอยู่ต่อไป ชีวิตเราก็ เป็นอย่างนี้แหละ อย่างที่เห็นนี่แหละ คนใหม่ ที่เขายังไม่ได้ต่อสู้กับ โลก เขาก็ยังเห็นโลกสวยอยู่ ยังสนุกสนานอยู่ ยังน่า อภิรมย์ ยังน่าศึกษา ยังน่า แหวกว่าย เหมือนเด็กๆมันเห็นน้ำมันแหละ น้ำมันอยากจะลงไปเล่นน้ำ มันก็สนุก ป้องแป้งป้องแป้งไป เออ บางคนมันก็ว่ายเป็น มันก็ไปได้ เออ บางคนว่ายไม่เป็นก็จมน้ำ <laughs> เออ คน ทั้งหลายก็เหมือนกัน เกิดขึ้นมาก็ เขาก็ยัง เห็นโลกสวยอยู่ ยังไม่ได้ไปเจอทุกข์ ยังไม่ได้เจอปัญหา ยังไม่ได้เจอความลำบาก เขาก็อยากจะไป ไหว้ อยากจะเวียนว่ายอยู่ใน อาณาจักร อาณาอะไร ในสถานการณ์ต่างๆ แต่คนที่ ว่ายเหนื่อยแล้วก็โอ้ย ไม่น่า ไม่น่าว่ายเลยมันเหนื่อย เบื่อ หลายคนก็ ลาออก <laughs> ลาออกงานก่อนราชการก่อนเกษียณก็มี บางคนก็ เปลี่ยน สถานะก็มี บางคนก็ ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องสู้จนตายเหมือนกันก็มี ฉะนั้นชีวิตนี้มันเลือกไม่ได้หรอก แล้วแต่ใครจะ เจออยู่ในสภาวะไหน อยู่ในสถานะไหน ก็ วิ่งเต้นไป อยู่กันไป จนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละ ฉะนั้นการที่จะอยู่ อย่างมีความสุข อยู่อย่าง สบายอกสบายใจ อยู่อย่างอบอุ่น อยู่อย่างปลอดภัย มันก็ต้องมีหลักธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เอาไปดำเนิน ชีวิต เอาไปประกอบ ในการเป็นอยู่ เรียกว่ามี เกราะป้องกันภัยให้กับตัวเองได้ มีเกราะป้องกันปัญหาให้กับตัวเองได้ ชีวิตจึงจะอยู่ปลอดภัย ชีวิตจึงจะอยู่มีความสุข ฉะนั้นเราต้องศึกษา ต้องเรียนรู้ ต้องทำความเข้าใจ ต้องสังเกต ต้องพิจารณา หลายเรื่องหลายอย่าง อย่างแรกพระพุทธเจ้าบอกว่า ชีวิตเรานั้นมันอยู่ท่ามกลางแห่งภัยอันตรายทั้งหลาย ให้เป็นผู้ไม่ประมาท ให้เป็นผู้มีสติ ให้เป็นผู้มีปัญญา ให้เป็นผู้มีความระมัดระวัง สังเกตสังกา ศึกษาสิ่งรอบข้าง บุคคลรอบข้าง และก็จิตใจของตัวเองให้ ดี ให้บ่อยๆ ให้เข้าใจ ในความคิดในความรู้สึก ของเรา ที่มันจะนำพาไปสู่ความสุขความสงบหรือความเดือดร้อน ถ้าเราศึกษาอยู่บ่อยๆ ก็จะเห็น เรียกว่า ความเป็นไปของชีวิตได้ เราอาจจะไม่เห็นของเราเอง เราก็เห็นชีวิตของผู้อื่น ที่เขาประสบทั้งความสำเร็จ ประสบทั้งความวุ่นวาย ประสบทั้งความสุขความทุกข์ ประสบทั้งความสมหวังไม่สมหวัง เราก็ดูคนอื่นได้มาเป็นตัวอย่าง มาเป็นอุทาหรณ์ของเราได้ เออ แต่บางคน อ่า ก็สังเกตได้จากของตัวเอง เออ ไอ้คิดอย่างนี้มัน เอ่อ มีผลสำเร็จ มันได้ประโยชน์ คิดอย่างนี้ อ่า พูดไปแล้ว ทำไปแล้ว มันไม่ดี มันเกิดความเดือดร้อน มันเกิดปัญหา เออ ก็ต้องจดจำ รู้จัก รู้จักจำ อ่า ในความเป็นมา และก็รู้จักศึกษาพิจารณาในความเป็นอยู่ แล้วก็จะได้รู้ว่าความเป็นไปนั้นจะเป็นอย่างไร อ่า มันก็มีเหตุมีผลของมันอยู่ อ่า ถ้าเหตุดี มันก็นำผลดีมาให้ ถ้าเหตุไม่ดี มันก็นำผลไม่ดีมาให้ ฉะนั้น การ เป็นอยู่เป็นไปของเรา มันก็คือ ต้องศึกษาจากความเป็นมาให้เป็นอุทาหรณ์ได้ ความเป็นมา ดีนั้นเป็นอย่างไร ความเป็นมาไม่ดีนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ รับฟัง ผู้ใหญ่รอบข้าง มีพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ญาติมิตรทั้งหลาย ชี้แนะชี้นำ ทุกคนก็มีพ่อมีแม่ทั้งนั้น มีปู่ย่าตายายทั้งนั้น ไม่มี ไม่มีใครดอกที่จะแนะนำลูกหลานไปในทางที่ไม่ดี มีแต่แนะนำไปในทิศทางที่ดี ให้ มีความรู้มีการศึกษา ให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนกตัญญูรู้คุณ เป็นคนว่านอนสอนง่าย รู้จักผู้ใหญ่ไม้สูง รู้จักสังคม ว่าจะอยู่ในสังคมอย่างไร ให้มีมิตรมีพวก มีญาติ มี คน ที่ ใกล้ชิดติดเคียง ว่าเราจะปฏิบัติต่อผู้น้อยอย่างไร ผู้ใหญ่อย่างไร มีประเพณีเป็นมาอย่างไร ถ้าเราเข้าใจใน บริบท ทุกๆด้านเนี่ย เราก็จะเอาตัวรอดปลอดภัยได้ เราก็จะ มีความสุข มีความสงบในสังคมได้ แต่บางคนก็อย่างว่าแหละเกิดมาก็ พ่อแม่ก็ไม่ค่อยจะ ได้เอาใจใส่ ปู่ย่าตายายก็ไม่มีสังคมรอบข้างสิ่งแวดล้อมก็ไม่ดี ไม่มีใครบอกใครสอน เอาแต่ความรู้สึกในใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง เพราะว่าบาง คนเนี่ยความรู้สึกที่ดีบางทีมันก็ไม่ค่อยจะมี มันไปเห็นแต่ความ เหลวไหลความคิดใฝ่ต่ำ แล้วก็ไปเอามาใช้ ปัญหาก็เกิดขึ้น กว่าจะรู้ตัวบางทีก็สายไป บางทีก็เข้าไปอยู่ในคุกในตารางแล้วบางทีก็ถูก สังคมเขา คนรักกฎรักษากฎหมายเขาทำร้ายทำลาย เสียชีวิตไปก่อนที่จะรู้ตัวก็มี ฉะนั้นคนเรานี่ต้องท่านจึงบอกว่าให้มีสติ มีสติก็คือความระลึกได้ ความระลึกได้ก็อยู่ในใจของเรานี่แหละ ในภาษาชาวบ้านก็บอกว่าสำนึก สำนึกดีสำนึกได้สำนึกถูก สำนึกเป็นเนี่ยล้วนแต่เป็นสติทั้งนั้น ถ้าเรามีความสำนึกได้ว่าเอออันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ถูกอันนี้ไม่ถูก เราก็สำนึกอยู่บ่อยๆระลึกอยู่บ่อยๆทำความเข้าใจอยู่บ่อยๆมันก็จะเกิดเป็นปัญญาขึ้นมา เป็นการที่เรียกว่าจะทำให้เราเอาตัวรอดได้อย่างไร ทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร ทำให้เรามีความปลอดภัยได้อย่างไรทำให้เรามีความสุขความสงบได้อย่างไร นี่เขาเรียกว่ามีปัญญาในการดูแลรักษาชีวิตของเรา ให้เจริญรุ่งเรืองได้ใน ช่วงที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ดังนั้นการที่เรียกว่ามีเรามาศึกษานี่ก็เพื่อจะให้มีสติอย่างนี้แหละ มีสติและยังไม่พอต้องมีสมาธิ สมาธิก็คือตั้งใจมั่น ตั้งใจมั่นอยู่ในความดีงามตั้งใจมั่นอยู่ในความระลึกที่มันถูก ระลึกที่มันชอบระลึกที่มันเป็นบุญ ระลึกที่มันเป็นคุณระลึกที่มันเป็นประโยชน์ แล้วก็ตั้งใจมั่นอยู่ในความระลึกนั้นอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องอย่างยาวนาน อย่างสม่ำเสมออะไรเรียกว่ามีสมาธิ ฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้คำว่าสติสมาธิ แล้วก็ปัญญา ปัญญาก็คือรู้จักแก้ไขปัญหา มีปัญหาตรงไหน มีความไม่สมบูรณ์ตรงไหน มีความบกพร่องตรงไหน มีความจำเป็นตรงไหน ก็ใช้ปัญญานั่นแหละแก้ไขปัญหาต่างๆ แก้ไขความบกพร่องต่างๆ แก้ไขสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคต่างๆ ให้มันดีขึ้น ให้มันรอดปลอดภัยขึ้น ให้มันพัฒนาขึ้น ให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้น เรียกว่าเป็นคนมีปัญญา ปัญญาก็เกิดจากความคิด เกิดเกิดจากการจินตนาการ เกิดจากความสมองก็เรียกว่านี่ก็มีความสมอง สมองก็คือความคิด ความคิดก็คือสมอง คนบางคนก็คิดเก่ง คิดเร็ว คิดไว คิดได้ไกล คิดได้กว้าง คิดได้ลึก คิดได้ยาว แล้วก็ต้องอยู่ที่สมอง เขาก็เรียกว่าสมองดี สมอง ก็เรียกว่าแหลม สมองความคิดแหลมคม คิดอะไรออกได้ดีกว่าหลายคนหรือบางคน บางคนเขาว่าสมองทื่อ สมองทึบ สมองปึกอะไรเนี่ย คิดอะไรก็ไม่ออก คิดอะไรก็ไม่ก็จะเป็นเรื่องเป็นราว อย่างนี้เขาก็เรียกว่าเอาตัวรอดยาก ส่วนมากคนก็จะไปโทษว่ากรรมเก่าบ้าง โชคไม่ดีบ้าง วาสนาไม่ดีบ้าง บุญบารมีไม่เกิดบ้าง อะไรก็ไม่รู้จะไปโทษอะไร อันที่จริงก็น่าจะโทษสมองของเรามันได้มาไม่ดีนั่นแหละ เออ ความคิดของเรามันไม่ค่อยจะมี คิดก็คิดแต่ในเรื่องที่ไม่ได้เรื่องได้ราว คิดแต่เรื่องที่มันไม่ได้สาระ คิดเป็นแต่ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง อะไรคิดเรื่องในที่ไม่เป็นเรื่อง ฉะนั้นก็ต่างแตกต่างจากคนที่เขาเรียกว่าคิดเป็น คิดฉลาดเฉลียว ในการที่จะทำมาหากิน ในการที่จะเป็นอยู่ ในการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองอยู่รอดปลอดภัย มีความเจริญรุ่งเรือง นั่นแหละว่าคนฉลาด คนฉลาดคิด คนมีไหวพริบ มีปัญญา มีปฏิภาณ ในคำแต่ละคำนี่มันก็ให้คำเฉพาะการเรียกว่าเป็นคำที่เรียกว่ามันมีคำอธิบายในตัวของมันเองนั่นแหละ ดังนั้นเราต้องนำไปภาวนานำไปศึกษา นำไปคิดต่อ เพื่อจะให้รู้แล้วก็เข้าใจ แล้วก็นำไปใช้ว่าคนฉลาดมันเป็นยังไง ไหว มีไหวพริบมันเป็นยังไง มีความเฉลียวเป็นยังไง เฉลียวกับฉลาดมันต่างกันยังไงเออ มันต้องเข้าใจในคำแต่ละคำที่โบราณท่านพาใช้มา ถ้าเราเข้าใจในคำว่าฉลาด เฉลียว มีปัญญา มีไหวพริบต่างๆนี้ให้เข้าใจ ถ้าเข้าใจก็ถือว่าเป็นคนที่มีสมองดี แล้วก็คนนั้นแหละก็จะจะพบแต่ความสุขความเจริญ เอ่ออันนี้ก็ให้ข้อคิดไว้ก็พอ สมควร พอประมาณนำไปคิดต่อ ก็หวังว่า ผู้ที่มาบวชใน เวลาอัน น้อยนิดถือว่าน้อยนิดแหละอันนี้ก็ว่าปกติสมัยก่อนเขาบวชเขาก็ต้องบวชอย่างน้อยหนึ่งพรรษาสามพรรษาห้าพรรษา จึงจะเรียนรู้ในเรื่องจิตเรื่องใจได้ดี แต่เรามันบวชแค่เก้าวันสิบวันนี่ก็ได้ เท่าที่ได้นั่นแหละนะ จะให้ไปได้มากเหมือนคนบวชนานก็ไม่ได้ จะไปบอกว่าคนบวชนานได้มันก็ไม่ถูกอีกบวชสามสี่สิบปียัง <laughs> ยังไม่รู้เรื่องก็มีนี่ไอ้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน ก็ให้รู้ว่านั่นแหละสมอง ความคิดความอ่านมันเป็นยังไง ก็คนที่บวชน้อยๆจะว่าไม่ฉลาดจะว่าไม่มีสมองจะว่าไม่อะไรก็ไม่ได้อีกบางทีอาจจะ คนบางคนอาจจะไม่ได้บวชแต่สามารถเข้าใจในธรรมะสัจธรรมของพระพุทธเจ้าได้ดีกว่าคนบวชก็มีดังนั้นท่านจึงบอกว่าอนิจจังมันไม่เที่ยงมันไม่แน่ มันไม่แน่นอนอะไรนะอย่าไปตัดสินอะไรง่ายๆโง่ๆนะ ให้ดูพฤติกรรมพฤติการให้ดูความเป็นไปในแต่ละคน อันนี้จะไปตัดสินคนอื่นไม่ได้ท่านจึงบอกว่าเป็นปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตน รู้ได้เฉพาะตนว่าเราเป็นคนยังไงเราเป็นคนฉลาดหรือไม่ฉลาดเราเป็นคนปึกหรือไม่ปึก เราเป็นคนมีศีลธรรมหรือไม่มีศีลธรรม เราเป็นอยู่อย่างไรก็รู้ได้ของตัวเองแต่ละคนนั่นแหละ เราเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็รู้ได้ใน แต่ละคนเหมือนกัน เราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนในสัจธรรมในธรรมะของพระพุทธเจ้ามันก็ต้องเรียนรู้มันก็ต้องทำความเข้าใจก็จึง จะเข้าใจ เรียนแล้วไม่เข้าใจก็ต้องรู้จักสงสัยรู้จักไถ่ถามมันก็จะทำความเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ถ้าเรียนก็ไม่รู้ถามก็ไม่เป็น พิจารณาก็ไม่ถูกอันนี้ก็หมดสิทธิ์เหมือนกันเนาะ ตั้งใจกรวดน้ำรับพร